โอ้กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map The Mimic Chapter ที่ 4 คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม ที่ได้ลงไปเมื่อวันก่อนนู้นนะฮะ
หายไปหมดแล้วอ่ะเอาอยู่นี่
ใช่ เอา
เอา
ตกใจหมด
โรงยิมปื้มโรงยิมจำได้ปื้มโรงยิมตอนที่มา chapter 1อ่ะ
อ๋อ จำได้จำได้จำได้
โรงยิ้ม
เดจาวู has been displayed before
ครับ ต้องไปฝั่งนู้นเหรอ
ใช่แล้ว
chapter นี้วิ่งได้
ปื้มจำโรงยิมนี้ได้
เป็นสอง
อุ้ย
เอาอะไร
ใจหมดปะโถเอ้ย
อีกา
จะมาตบมุกตบมุก
ตกมุก ผู้นี้อีกาตกเต็มหมดเลย เหยียบอีกาไปเลยจ้ะ
อีกาเหรอ อันนี้อีกาตกตายเลย
อิทาจิ
เฮ้ยถ้าอีกาตัวนี้ตายที่ป่ะยืนตายหนวดขาว
อิทาชิ อิทาชิ
อู้ รถขาว
มันหนวดขาวชัดๆ
อิทาจิจริง
<laughs>
อิทาชิ
มันให้ไปทางไหนนะลืมแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่เลย ตรงไปเลย
เฮ้ย จำได้แบบนี้ไอ้ผีเป็ด
ไอ้ปื้มตรงนี้เลยปื้มเราจะได้
ปื้ม
จริงเหรอ
เจอไมเคิลแจ็คสันปื้ม
ผีที่ชื่อว่าเจสันวอฮี
ผีแบบ
ไมเคิลแจ็คสันตัว
มูนวอล์กอะ
ไปด้วย
ผีมันจะตัวสูงปื้ม
โมฮามิเชื่อ
แล้วก็จะเดินเร็วมาก
โอเคอะไรอะอะไรอะ
เราต้องเดินรอบไปตามห้อง
อะไร12อะไรนี่
มันให้
อ๋อทำไมครั้งที่แล้วเราเก็บ14อ่ะทำไมครั้งนี้เราได้เก็บ12
เออว่ะ
โอเกมไม่เท่าเทียมไม่เท่าเทียมแบนเกม
เดี๋ยวนะ อ๋อมันตามจำนวนคนไหมอะ
น่าจะ
อุ้ย
ปื้มตู้พวกตู้กับห้องเนี่ยมันจะเข้าได้บางห้องนะบางห้องก็ต้องใช้กุญแจบางห้องก็เข้าได้เลย
เจอผีเสื้อแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เข้าด้วยปื้ม
เฮ้ยยืดมันยืดเลยภาพมันยืดเลย
มามามา จริงเหรอจริงเหรอ
ปื้ม
จริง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 
ปื้มไม่ต้องเปิดประตูมันเข้าไม่ได้ปื้มมันปิดไม่ได้มันเข้าไม่ได้มันตัวสูง
ว้า เฮ้ยมันตามออกมาข้างนอกเลยอ่ะ
เอาตาย
เฮ้ย
อืมจริงเหรอ
ใช่นี่ไงคอห้อยเลย
แล้วปื้มพื้นสั่นสะเทือนปื้ม
ชีวิตแล้วทุกคน
เออ
นี่แหละปื้มที่เราบอกว่า chapter นี้มันสุดที่สุดแล้ว
เปิดตู้เปิดประตูเปิดอะไรเปิดให้หมดเลย
อืมเปิดได้หมดเลยนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
มันจะได้เข้าทันแต่ว่าถ้าตู้อะเราต้องปิดประตูลองปิดตู้นะแต่ว่าบางทีผีมันจะตามเข้าทันได้
เฮ้ยมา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  มากะมากะ
ไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราค่อยไปเองได้
ไปอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือตู้ถ้าเราเข้าต่อหน้ามันจะ
ไม่นะ
ฆ่าเราได้ด้วย
เฮ้ยผีผีมา
นะ
ผีมาผีมาผีมา
มา
อืม
ผีเสื้อไหนอะ
นี่กุญแจปื้ม
ผีล่าใครผีล่าใคร
เอาผีเสื้อไหนกุญแจกุญแจ
ไม่รู้ไม่ได้ล่าผม
ได้ได้กุญแจนะ
ปื้ม
มาโอ้มา
เอโล
เดี๋ยว ไปไหนแล้ววะ
ผีมานะไม่อะ
ตายแล้วปื้มระวังนะ
อ้าวผีเสื้อ
ปื้มน่ากลัวกว่าผีแล้วปื้ม
เสื้อเจอสามอันแล้ว
พี่จะปิด อ๋อได้กุญแจมานะ
เฮ้ยผีมา มา ผีมา
ปื้มทำไมไฟไม่ตกลงมาเนี่ยมันเดินกระทืบซะขนาดนี้
อืม แข็งแรงทนทานวัสดุจากโฮมโปร
มันมีห้องไหนอีกบ้าง
เฮ้ยตกใจหมด
ปื้มใช้
เปิดได้เลย
ตาจระเข้หรือเปล่าปื้ม
ปื้มประมาณแล้ว
จริงเหรอ
ปิดไฟ
จริงจริงเหรอ
กุญแจอะไรกุญแจหนึ่ง
อู้
กุญแจหนึ่ง
สั่นสั่น
สั่น เรามาติดตรงนี้นานมากเลยปื้ม
มันสั่นจริง
อืม
ใช่ไหมพี่บอลเมื่อวานเรามาติดอยู่ตรงนี้
นานมาก
วันก่อนวันก่อนโคตรนานเลยชั่วโมงกว่า
นานมาก ไม่เมื่อวานเมื่อวันจันทร์
จำเป็นต้องปิดไฟไหมอะ
จะเป็น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องก็ได้
ไม่รู้อะ
แต่ตอนนี้เราจะออกไปยังไงเนี่ย
อืม
ตกใจหมดใครเอ่ย
เออ
ฮัลโหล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  อุ้ย อุ้ย
อู้อู้
ภาพมันยืด
มันยืด
ยืดเหรอ
พี่ปอน
มันยืด
เข้าต่อหน้าเลยโอ้เดินผีเดินผ่านไปแล้วไมเคิลไมเยอร์
เฮ้ยมันยืดมันยืด
ไมเคิลแจ็คสัน
อะไรอะอะไรอะ
มันยืดเอ้ยมันยืด
โอ้พี่มองยืดมองยืด เอาพี่ปอน <laughs> พี่ปอนตายต่อหน้าเลย
อืม
พี่ปอนสวัสดี
อ่าฮะ
ยืด
มันเป็นยังไงอะ
พี่ปอนตายต่อหน้า
มันเป็นยังไงอะ
มุมมองยืด
ยืดเลยปื้ม
โอ้มาอีกแล้วไอ้ผีบ้า
ฝั่งไหนอะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้มาใคร
ว้า
ห้ามยืดนะห้ามยืด
ห้าอันแล้ว
จริงเสียงใจที่
มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งบันไดอะ
จริงเจนจานจริง
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อะไรอะ
ไม่เจออะไรเลย
โอ้โหเสียงใกล้อีกแล้วทำไมอยู่ๆก็มาเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ อะไร รหัสอะไร
อุ้ยอยู่ใกล้ยังวะ
เพิ่มความปลอดของผีได้ไหมเนี่ย
อยู่ใกล้มาก
กลับไปแล้ว
ปอนพี่ปอน
อะ
คือ
ยืดป่ะเมื่อกี้ยืดป่ะ
คือไม่ยืดไม่ยืด
แสดงว่าไม่ได้ตาม
โอ้
โอ้โห
โห
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยใกล้มากใกล้มากใกล้มาก
เดี๋ยวบอล
ไกลมา
ไป พื้นสั่นสะเทือนเป็น หนวดขาวไหมเนี่ยโอ้เดินผ่านหน้าไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเดินช้าๆอะพี่ทำไมมันเดินช้า
เพราะว่ามันยังไม่เจอใคร
ๆอ๋อ เดินสำรวจอะนะ
ใช่ มันไปแล้ว <coughs> เราเจอห้าแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวห้าแล้ว
ขาดอีก7อัน
กุญแจสามโอเค
ว่าตอนนี้ก็มาได้
เอ้ยกุญแจสองแล้วกุญแจสามอยู่ไหนวะ
5
อ่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
กุญแจ3อยู่ข้างบนเปล่า
สอง
อยู่ข้างบนเหรอ
เจอ
ขวาสุดป่ะ
บนซ้ายสุดอะซ้ายสุดเปล่า
แต่มันมาแล้วมันมา ยืดมาแล้วยืดมาแล้ว
ไอ้ปื้ม ดูท่าวิ่งไอ้ปื้ม
ยืดมายืดมา
ปื้มโคตรน่าเกลียดเลยปื้ม
ยืดยืด
ยืดมานะระวังนะ
คิดไปเอง
เอ้า
ยืดมายืดมา
อุ้ยยืดยืด
ห้ามปิดประตูมันเข้ามาไม่ได้
ไปแล้ว
มันตัวสูงเกินปื้ม
โอ้ยไอ้ปื้มไอ้บ้าเขา
<laughs> ปื้มเห็นไอ้ปื้ม
ไอ้ยืดไอ้ยืดไอ้ยืด
ไมเคิลแจ็คสันปื้ม ปื้มเดินออกไปทำไมอะปื้มเมื่อกี้
ความมันยืดใช่ไหมปื้ม
ยืด
รีบอะปื้ม
เอาปื้มดีกว่าปื้ม
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวปิดประตูหน้านายมา
ที่เดิม
อยู่ไหนกันน่ะ
เว้ยเราไปปื้มก่อน
โอ้มันอยู่แถวเนี้ยออกไปข้างนอกไม่ได้เลย
วิ่ง
เกือบ
ปื้มอยู่ไหน
อยู่เพิ่งเกิดแล้วก็วิ่งเลี้ยวซ้ายนี่
อ๋อ มา
อยู่ใกล้มาก
เราไปด้วยกัน
ใกล้มากพี่ปอน
เออจัดไปเกาะแคนมัน
เฮ้ยนี่ไงผีเสื้อ ไม่เจอได้ไงเนี่ย
เออ
มันอยู่ใกล้มากเลยนะทุกคน
ใจมาก
ใช่แล้ว แต่ไม่ไปไหนเลยพี่ปอน
6 ตัว
ใช่
ต้องขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ยพี่ปอน
เอาไงดีปื้ม
มา
ต้องขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ย
มันยืด
ๆเฮ้ย
มันยืดแล้วมันยืดแล้ว
เฮ้ยมันยืดมาดิ
ปอนไปเร็วพี่ปอน
มันยืดแล้ว ทางไหนวะทางไหนวะทางนี้แหละ
ไล่ปื้มเร็วมันไล่ปื้ม
โอ้
ซ้ายสุดพี่ปอน
นี่ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ
โอ้รอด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 
ตัวพี่ปอน
โอเค
มันมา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 
นะ
ว้า
ผมแบบตู้เลย
ไอ้โต้ไหนอะ
เกือบไปแล้ว
ปอน
โต้ไหนอะ
เราอยู่ห้องอาหารเรามาหาผีเสื้อ
รอดไหม รอดไหมพี่ปอน
ไหนอะ
เผื่อเจอ
รอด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 
แอบอยู่ห้องไหนพี่ปอนผมแอบอยู่ในตู้
มุมซ้ายสุดเลย
โอเค ตอน
ผีเสื้อ
ปื้มอยู่ไหนปื้ม
นี้มันยืดไปไหมข้างล่างช่วยล่อไว้หน่อยได้ไหมข้างล่าง
เรากลับ มาลงยิมที่เดิม
โอ้ ฮะลงยิม
อ่า
ฮะปื้มกลับไปโรงยิมทำไมปื้ม
ไปทำไมลงยิม
มันยืดไปหนึ่ง
อุ้ย
ยืดไปถึงโรงยิมเลยปื้ม
ไม่ถึงสิไม่ถึงไม่ถึง
อ่า อ๋อ
ปื้มไปโรงยิมทำไมปื้ม
ปื้ม
ได้9 ตัวแล้วผีเสื้อได้9 ตัวแล้ว
คนข้างล่างล่อไว้หน่อยได้ไหมคนข้างล่างล่อผีไว้หน่อยได้ไหม
โอเคโอเค มันยืดมาแล้ว
ไปไหนไม่ได้เลย โอเค
ยืดข้างล่างใช่ไหม
ปอนยืดแล้ว
ข้างล่างข้างล่าง
โอเค
พี่ปอน
ฮะ
มันตามไม่หยุดเลยมันตามผมไม่หยุดเลย
พี่ปอน เอว พี่ปอนหายตัว
เฮ้ยมีอยู่นี่อยู่นี่ อยู
แหว่
ขวาล่างเอ้ยขวาล่าง เออขวาล่างก็ได้
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว เอ้ามันเดินทะลุขึ้นไปข้างบนเลย
เฮ้ยไม่ดีนะ
ไม่เป็นไรเราแอบในห้อง
ปื้มไปไหนปื้ม
เราอยู่ตรงบันได
ฮะบันได
อ่า
โอ้โหไปไกลเลยแล้วเนี่ย
มันมาแล้วมันมาไหนไม่รู้
มัน
แต่มันอยู่ใกล้มาก อย่ายืดแถวนี้นะ
ชิบละ
ภาพยืดอีกแล้ว
ผีเสื้อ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 
ใครอยู่ข้างล่างบ้างอะล่อไว้หน่อย
เราอยู่มันยืดใส่เราแล้ว
โอเค
โดน
แล้วมันไปละ
โดน
อ่ะปื้มโดน
พี่ปอน
เออ
ผีเสื้อตัวเดียวผีเสื้อตัวเดียวผีเสื้อตัวเดียวเราผ่านเลย
เรา
ปื้มโดน
ใช่ผีเสื้อ
เรา
อยู่ห้องที่ต้องใช้กุญแจ3หรือเปล่า
เราวิ่งตาม เรา วิ่งตามโต้ถึงมันสวนโต้มาแล้ว
จริงเหรอ
ไอ้ยะ อุ้ยอุ้ยมันเดินสวน
อู้ ยืดใส่ผม ยืดใส่ผมอู้โอ้
มันยืดออกมา
มันยืดใส่ใคร
ยืดใส่ผม
มันยืดใส่ใคร
เราอยู่ในห้องยืดใส่ผมแล้วก็หายไป
ปึ๊บเปิดตู้ก่อน
ซ่อนตัวนะ
โอ้เดินผ่านอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
ว้าย
ซ่อนตัว มาแล้ว
ไอ้ปอนตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้
แต่มันอยู่ใกล้มาก
ตัวอยู่ตรงไหนอะ
น่าจะอยู่ด้านบนนะ
แต่เราจะลงไปข้างล่างยังไงเนี่ยพี่ปอน
ด้านบนไหม
ใช่ ใครรอไปข้างล่างหน่อย
ปึ๊บภารกิจ
เฮ้ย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 อย่ามาทางนี้ดิ
เชี่ยหน้ามึงหลอนชิบหายเลยปึ๊บ
อะไรนะ
หน้ามึงหลอนนะ
จริงเหรอ
เออ
ผีอยู่ไหนอะข้างล่างหรือข้างบนน่ะ
ผีข้างล่างไม่ได้ยินเสียงนะ
ไม่รู้
ข้างล่างก็ไม่เห็นนะ
มันยืด
ข้างบนก็ไม่ได้ยิน
มาแล้วมาแล้ว
มาละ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 
มันยืดแล้วมาร์คมาร์คมันยืดใส่พี่แล้วมาร์ค
บน
ชื่อ
จริงเหรอพี่ปอน
มาร์คมันยืดมาร์คมันยืดมาร์ค
<chuckles> พี่ปอนผมไหมครับ
ปวดทำไมปึ๊บ
พี่รอดแล้วพี่รอดแล้ว
เราจะตายกันหมด
มาร์คพี่รอดแล้ว
โอ้พี่ปอนมันเดินผ่านผมไปแล้วมันไม่ยืดใส่ผม
มันตามพี่มั้ง
อุ้ยมันยืดปึ๊บมันยืด
โอ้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  โอ้ย
ตัวยืดเหรอตัวผีอยู่ไหนตัว
มันยืดมาเลย
ลงไป โต๊ะรอดไหม
รอดรอดรอด
โอ้โต ปื้ม
เฮ้ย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 ล็อกล็อกล็อกห้องล็อกไอ้ชิบหาย
เออ
โอ้ยอ่ะ
เออ
โอ้โหวะ
ตายหน้าประตูเลย
ปื้มกุญแจสาม
โอ้โห มันจะสามเหรอ
ไม่กุญแจสาม
อยู่ไหนคุณได้สามารถ
อยู่ชั้นบนซ้ายสุด
เปิดสุดโอเคเปิดไหม
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเราแวงไปหมด
ปื้มรอที่ไหน
มัน
เลย
มันตาม
ผมตาย
ไปหา
ปากตายอยู่ตรงไหนข้างบนเหรอ
อะไรตรงไหนอะ
ตายตรงหน้าห้อง
มันอยู่ชั้นบนมั้ง
แต่ผีเสื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันยืดหากูเร็ว
ผมห้อง
คีย์หนึ่งคีย์หนึ่งโอ้โห แล้วคีย์หนึ่งอยู่ข้างล่างด้วย
ที่หนึ่งอยู่ที่ผมอะมีอยู่
เปิดห้องน้ำบันไดให้หน่อยนะ ผีเสื้อในอยู่ห้องนั้นเนาะ
ห้องน้ำบันไดไหนอะ
แต่ทำการล่อผีปุ๊บ
จริงเหรอ
อยู่ชั้นบนไปแล้ว อยู่ชั้นบน
ห้องนี้เลยอ่ะ
การล่อผี
ตกใจตกใจ
มันไม่ตามเราเหรอ
อยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน
ตามใครไม่รู้นะ ฮัลโหลอันนี้ใครเอ่ย
พวกเรา
เราจะชั้นบนยังไงอะ
นี่คีย์อะไรคีย์หนึ่งโอเค
<chuckles>
มันยืด
ตามผีไปเลย
มันยืด
ว้าย
<chuckles>
ไอ้นี่ท้าผี
ไอ้เพิ่มมีแมลงวันคุ้มครองนะ
เดี๋ยว
มันไปแล้วเนี่ย
ไปแล้ว ขึ้นชั้นบนไหม
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
พี่มันอ้อมไปทางนู้นน่ะ
ว้าย
วิ่งมาเลย
นะ
บายแล้วโตโตชิบะแล้ว
ยืดแล้ว
โอ้ทุกคนทุกคนมีอะไร
พี่ปอน
ขึ้นมาแล้ว
จะบอก
เราล่ออยู่เราล่ออยู่ไปเลยไปเลย
ผมรอด
มา
อะไร
ผ่านแล้ว
ชนะ
เย้
สวยอ่อนว่ะอ่อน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 
เย่
อ่อนอ่อนอ่อน
เกือบไม่ผ่านผมไม่ได้เก็บผีเสื้อสักตัวเลย <chuckles>
อืม
มีแต่ไปล่อผีอยู่
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเรากันด้วยนะฮะถ้าอยากดูคลิปอื่นๆก็เข้าไปดูในช่องกันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
<chuckles>
มันยืด
ตาม เลย
มันยืด
ว้าย
<chuckles>